สวัสดีค่ะ วันนี้ idea Meesopha เรามีสูตรลดความมันบนใบหน้า เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาหน้ามัน หน้าเยิ้ม ต้องใช้กระดาษซับมันทั้งวัน มาฝากกันนะคะ ใบหน้าที่มีความมัน เป็นแหล่งรวมสิ่งสกปรก ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นหรือมลภาวะต่างๆ ทำให้ใบหน้าของเราดูโทรม หมองคล้ำ รูขุมขนกว้างอีกด้วยค่ะ เรามาดูสูตรแรกกันก่อนนะคะ สูตรมาร์กหน้าขจัดความมัน ใบสะระแหน่หนึ่งช้อนชาค่ะ ใช้แอปเปิ้ลหนึ่งลูก น้ำมะนาวหนึ่งช้อนชา วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ นำแอปเปิลมาปอกเปลือก จากนั้นนำไปต้มไฟอ่อนๆ จนเนื้อแอปเปิลนิ่ม แล้วก็นำมาบดให้ละเอียดค่ะ นำใบสะระแหน่มาสับหรือบดให้ละเอียด จากนั้นนำแอปเปิลที่บด ใบสะระแหน่ และน้ำมะนาว ผสมให้เข้ากัน ทาส่วนผสมนี้บนใบหน้า ปล่อยทิ้งไว้ ห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่นค่ะ เรามาดูสูตรที่สองกันค่ะ สูตรนี้นะคะ ผู้หญิงอินโดนีเซียชอบใช้กันค่ะ โดยการนำเนื้อมะม่วงสุกมาบดให้ละเอียด แล้วนำมานวดลงไปบนผิวหน้า ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาที ให้แห้ง จากนั้นล้างออกให้สะอาดค่ะ สูตรนี้นอกจากจะช่วยลดความมันบนใบหน้าแล้ว ยังจะช่วยลดการอุดตันของรูขุมขนอีกด้วยล่ะค่ะ นอกจากสูตรที่เราแนะนำแล้วนะคะ เราก็ควรหลีกเลี่ยงการทานเนื้อสัตว์ ยกเว้นปลานะคะ ควรงดอาหารประเภทของทอดของมัน และหวานจัด ควรดื่มนมถั่วเหลืองแทนการดื่มนมวัว และที่สำคัญนะคะ ผู้ที่มีปัญหาผิวมันมากๆ ควรเลือกดื่มน้ำธรรมดาแทนการดื่มน้ำเย็นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ วิธีที่เรานำมาแนะนำในวันนี้ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ติดตามวิธีการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพร และสาระดีๆ ได้ที่ช่อง idea Meesopha และขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจและการติดตาม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ